ครับ
นี่แหละเพิ่นเฮาก็ได้ยินเพิ่นเว้ามื้อเช้านี้
โอ
เพิ่น้นั่งสันเขาอยู่เด้นี่
อยู่ซื่อๆก็มาเว้าสู่กันฟังมาติปู่
บ่ได้มานั่งเว้าคุยกันจังซี่เด้
ครับ
เพิ่นก็เว้าอยู่หน้าคลองสันเขาไม่ออกนั่งเต็มอยู่ทางไก้
โอ
โอ้ฝันมื้อนี้จังซั่นจังซี่เพิ่นก็ว่าเนาะ
ครับ
ฝันว่าได้ผู้สอกก็สอ
ครับ
โอ้ยฟ้าว่าได้ฆ่าหมาบักด้วนบักด้วนบักมันตายไปแล้วมันไก่กัดไก่ว่าซั่น
ครับ
ค้อนนำเอาสักแดดๆแล้ว <laughs> ตายเสร็จเลย
อืม
ปู่เป็นคนอันทำนองเร็วปากเนาะ
ครับ
ไม่ตายมันก็ศูนย์แล้วหมามันก็40อยู่ตัว ก็ <laughs> เลยว่าสินะ
ครับ อืม
เดี๋ยวว่าบ่ได้ว่าศูนย์ไก่
ครับ
ว่าแต่สองตัวนี้
อืมว่าเว้าแต่40
40 เนี่ย เออ
ครับ
เลยไม่ แนวเว้าไปแนวอื่นเนี่ยก็เลยเศร้ากันเว้ากันแล้วเว้าคุยไปแนวอื่นเรื่องบวชเรื่องหยังไปมาเนี่ย
ครับ ก็เลยตีมาตีตอนนี้กับผมนี่ก็คือคิดว่า
ตัวนี้
พระนี่สิเป็นแปด
แม่น
ไก่นี่สิเป็นเก้า
ก็แม่น
ครับ
ไก่มันก่อไก่อยู่แล้วเด้
ครับ
มันตายมันก็มาศูนย์ตัวนี้เด้นี่
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันมาหามันก็มาตายกับตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เนี่ยว่าพระพุทธันเนี่ยก็มีแปดเนี่ย
ครับ
นั่นเป็นจังซั่นคือมันเข้ามาล็อกเดียวกันหมดเลยนี่
ครับ
ตายกับศูนย์ อันนี้มันตายอันนี้มันตายบ่
ครับ
อันนี้ก็ไก่บ่
ครับ
อันนี้ก็สี่ขา
ครับครับ
อันนี้พระก็เป็นแปดพระเป็นผู้ฝันเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันก็เข้ามาล็อกตัวเดียวกันอยู่เลย
อืม
มันนี่เฮาสิไปว่าเอาเฮาสิแล้วแต่เฮาบ่ซื้อ0440กลับบ่
ครับ
9889เฮ้อเอา49890มาสิก็ได้
ครับ มันก็อยู่นี่เนาะปู่เนาะ
เอออยู่ล็อกนี่แหละ
อืม มันบ่ไปไสเลยเตอเนาะปู่เนาะ
มันบ่ไปใส่ศูนย์ใส่ มัน เออล็อกนี่แหละ
ครับ
แต่สมมุติว่า80ที่เฮาจะกลับก็เรื่องของเฮาเก้าสิกลับมา
ครับ
ก็ได้กลับมาหา4หรือเอา049ไปจังซี่น่ะ
ครับ
หรือสิเอา084ไปจังซี่
ครับมัน
สลับกันนะ
สลับกัน
เออ มันสิไปไสก็มันออกในล็อกเนี่ย
ครับ
เออมันก็ซ้ำหยังเขาเอิ้นว่า เรียกอิหยังก็เขาเอิ้นเรียกหุ้นบ่หยังก็
ครับก็คือมันอยู่ในนี่แล้วว่าซั่นเถาะ
มันอยู่ในนี่มันก็ต่ำ
ครับ อืม บ่หลายตัวเนาะปู่เนาะ
มันก็มีแค่นี้แหละคันเฮาเอาสองตัวมันก็สิหลายอยู่
ครับ
คันเฮาเล่นสามตัวจังซี้ คันเฮาตัดซื้อ4004แม่นบ่
ครับ
อันนี้ก็4004หรือสิเอา804จังซี้
ครับ
มันตีในวงนี่ล่ะอยู่ในวงนี่ล่ะ
มัน ก็ได้อยู่แต่มันก็บ่หลายคู่ล่ะปู่
โอ้ยบ่ดอก
เลขว่าง่ายๆว่าเลข10คู่นี่ซื้อจั่งใดก็บ่ขาดทุน
แม่น
ซื้อเลข10คู่นี่
แม่น
คันลงทุนส่ำกันนี่ ซื้อตัวละส่ำกันนี่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขาดทุนว่า
บ่ขาดทุน มันก็ได้มา แต่ว่าผู้เล่นหนักก็หนัก ก็ได้หลาย
ครับ
เห็นบ่ คันเล่นเบาก็ได้น้อย
ครับ
แต่มันออกมาล็อกนี่เนี่ย คือปู่เคยถือมานี่ บ่เกิน 50 บาทเนี่ย
ครับ
แม่นบ่ มันก็ได้แต่แค่หากะ 50 บาทที่หยังก็ได้ทุนอยู่
ครับ
เออ มีกำไรอยู่นิดหน่อย
มีกำไรอยู่
เออ
บ่ขาดทุนว่า
บ่ขาดทุน
ถ้าลงทุน 50 บาทนี่ก็บ่มีขาดทุน
แม่น แล้วเพิ่นปู่นี่บ่ทันได้ฝันหยังหรอก
ครับ
พยายามอยู่ แต่ว่าบ่ทันเข้าหรอก
ครับ
บ่ขาดจักมื้อจักคืนเด้
ครับ
ยามหลับยามนอนมานั่งไหว้พระ
คันยามเข้านี่มันเข้าอีกคักเลยเนาะปู่เนาะ
ครับ คือว่ามันบ่ทันเข้ามาหาเฮาได้นะ
ครับ
ของเฮาเข้าไป ของเขาเข้ามา
ครับ
ในจิตใจแม่นบ่ เฮานั่งสมาธิมันสิวาบออกไป มันวาบ นั่งไปโดนไป มันเข้ามา มันวาบ มันสิเข้ามาหาเฮาเนี่ย
อ๋อ
เข้ามาเฮา คือว่าเขาหลับเฮานอนมันเนี่ย มันสิเป็นของเกี่ยวเนาะ ความฝัน
ครับ
แล้วลักษณะมันเป็นแบบนั้น
ครับ